ถึงเวลายกระดับท้องถิ่น สู่การเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล คือวิสัยทัศน์ของนักการเมืองรุ่นใหม่ เลือกนายมัตราวิทย์คำหงสา เบอร์สองเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลภูปอ จบปริญญาตรี สาขาวิชา รัฐศาสตร์ การเมืองการปกครอง เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์พร้อมทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลภูปอ พัฒนาอย่างเป็นระบบ เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น โปรดเลือก นายมัตราวิทย์คำหงสา เบอร์สอง เบอร์สองพร้อมด้วยทีมบริหารที่มีประสบการณ์ หนึ่ง นายวรรณพงศ์ การเลียง ปริญญาตรี คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อดีตรองนายกเทศมนตรี ตำบลภูปอ สอง นายมนัสพละ อดีตรองนายกเทศมนตรี ตำบลภูปอสองสมัย สาม ว่าที่ร้อยตรีหญิง จิตถนอม อิ่มสะอาด ปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ อดีตเลขานายกเทศมนตรี ตำบลภูปอ สี่ นายกิติ แก้วกาสี อดีตนายกเทศมนตรี ตำบลภูปอ เร่งรัดแก้ปัญหา พัฒนาให้ตรงจุด เรามาเพื่อลงมือทำ ทำงานแบบคนรุ่นใหม่ ทำงานเร็ว ทำงานไว ประสานงานในทุกภาคส่วน เทศบาลตำบลภูปอ ต้องดีกว่าเดิม พัฒนามากกว่าเดิม วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือก นายมาตราวิทย์ คำหงสา เบอร์สอง เบอร์สองเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลภูปอ บัตรนายกกาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า